บางทีคนมาแย่นะคนมาพูดอะไรที่ไม่ถูกหูเงี้ยโทสะมันพุ่งขึ้นมานะสติระลึกรู้โทสะก็ดับไป เลยเห็นเอาความอัศจรรย์ของธรรมะนะขนาดเราไม่ได้ ไปฝึกเคร่งเครียดอะไรอย่างเมื่อก่อนนะอย่างเมื่อก่อนฝึกนั่งสมาธิเยอะๆฝึกเดินจงกรมเยอะๆแล้วเราไม่รู้เรื่องสติเนี่ยนะพอบอกว่า ไม่ได้คุณภาพ แต่พอเราฝึกเรื่องสติของเราได้เนี่ย มันอัศจรรย์ในธรรมะนะเห็นกิเลสเกิดดับได้นะจากตอนที่เขามาพูดยั่วเราเนี่ยโทสะขึ้น หน้าแดงเลยพอเรามีสติรู้ทันนะโทสะดับไป ใจมันเบิกบานขึ้นมาแทน ใจมีความสุขขึ้นมาแทนอย่างเงี้ย แล้วบางทีเราเห็นความโลภนะความโลภดับไปนะใจก็มีความสุขขึ้นมาแทนแต่รู้ว่าส่วนสติเนี่ยมันดีนะ เลยอยากย้ำกับพวกเรานะให้ไปฝึกสติเยอะๆตัวฝึกสติเนี่ยไม่ได้ฝึกยากนะคือฝึกให้มันเห็นสภาวะของรูปธรรมกับของนามธรรม สติอย่างอื่นไม่เอา ถ้าจะใช้เรื่องภาวนานะ เราฝึกสติอยู่ในร่างกายเราในจิตใจเราเนี่ยนะ ถ้าเราฝึกตัวนี้ได้บ่อยๆนะธรรมะเราจะเจริญได้เร็วจะไปได้เร็ว ร่างกายเคลื่อนไหวก็คอยรู้สึกนะร่างกายหยุดนิ่งก็คอยรู้สึก ยืนเดินนั่งนอนคอยรู้สึกเนี่ย มีความสุขเกิดขึ้นเรารู้สึกเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นเรารู้สึก หรือใจเฉยๆเงี้ยเรารู้สึก ใจมีโทสะเราก็รู้สึกนะใจเรามี ราคะเราก็รู้สึกเงี้ย คอยอ่านใจเราไปเรื่อยๆพออ่านใจไปเรื่อยๆตัวเนี้ยต่อไปสติมันเกิดเอง แต่ว่าถ้าคนที่มีบารมีนะมันอ่านแป๊บเดียว สติมันจะเกิดแต่ที่คนไม่มีบารมีก็ต้องค่อยๆดูไปอ่านไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งท้อแท้ไปก่อน